เฮ้ยคุณอ่ะ คุณเคยประสบปัญหาเวลาที่จะซื้อของในเกม หรือว่าจะซื้อ game pass หรือไม่ ถ้าใช่ ผมมีร้าน Robux มาแนะนำร้านนั้นก็คือ ร้าน UmarubuxShop ร้านรับเติม Robux rate ดีคุณภาพ มีทั้ง rate กลุ่มและดีบวกพาร์ท rate ห้าถึง rate เจ็ดและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังรับกดผลปีศาจ map Blox Fruits อีกด้วย เว็บดีขนาดนี้ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ
Enai, Van Emerande de Marbor, T N T Shop, Ramraft Farm Map Tata, Raft Farm Map Sen, Blox Fruit, Mad City, Rogul, Randera Catto, Link Rudan Rannakub.
ร้าน Valkyrie Shop ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Shinobi Life สอง Boku no Roblox Remaster และ Anime Fighting Simulator ใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
Pineapple. Pineapple.
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมทุกคนก็อยู่กับผม ดับเบิลยู แอล เค whitelight kung วันนี้นะครับผมผมก็จะกลับมาเล่นเกม Shinobi Life เหมือนเดิม แล้วแล้วจะพูดว่าจะกลับมาทำไมวะ กูก็เล่นเกมนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา จัดอันดับนะครับผมเจนใครที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมนี้นะครับผม ห้า อันดับ หรือว่าบางอันนะฮะอาจจะแบ่งเป็นประเภทก็ได้นะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้กันนะครับผมช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ผมคนนี้ด้วยเลยนะครับผมและที่สำคัญเลยการจัดอันดับพวกนี้นะครับผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็อันดับที่ผมจัดมานะครับผมไม่ได้เรียงจากอันดับทั้งหมดนะครับผมบางอันผม อยากได้อันไหนขึ้นก่อนผมก็เอาอันนั้นขึ้นก่อนแหละแต่ตั้งชื่อคลิปว่าจัดอันดับทำบื้ออะไรก็ห้าอันดับนี้นะครับผมคือฟาร์มดีหมดโอเคเรามาเริ่มจากที่อันดับที่ห้ากันเลยอันดับที่ห้านะครับผมตกเป็นของ Sarutobi นะครับผมซึ่งหรือว่าแอดนั่นเอง rate หนึ่งทับสี่สิบห้าซึ่งแอดนี้นะครับผมหรือว่า Sarutobi ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับหรือหรือว่ารีวิวไปแล้วว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับผม skill มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองหา monster กันดูก่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอหาคิว monster เอาตัวนี้แล้วกัน ขออยากคิดไกลนะ อยาก quest ไกลนะเออ ตรงไหนโอ้ไม่ไกลไม่ไกล โอเคเรามาถึงจุดฟาร์มกันแล้วนะครับผมอย่างแรกเลย Sarutobi นะครับผมหรือว่า S มันมี skill การ awake นะครับผมหรือว่าการกด Z นะครับผม ก็จะมีกระบองมาข้างหลังนะดูดิว่ามี Z สองไหมไม่มี Z สองนะครับผมก็ถ้าเกิดเรากด Z ก็จะมีกระบองมาข้างหลังนะแล้วก็เปลี่ยนดาบของเรานะครับผมเป็นกระบองนั่นเองแล้วก็จะบวก stack ถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะฮะแต่ว่าไม่บวกความเร็วนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย ซึ่ง skill นะครับผม skill ที่เอาไว้ฟาร์มจริงๆนะครับผมจะมีอยู่สอง skill นะครับผมจะมีอยู่สองกับสามนะครับผมซึ่งหนึ่งมันยังไม่ค่อยจำเป็นนะครับผมเพราะว่า skill หนึ่งนะครับผมมันจะปล่อยมาแค่นิดเดียวนะครับ skill บุ๋มๆแบบนี้นะครับผมแป๊บเดียวก็ถือว่าอืม นานอยู่เลยนะครับผมส่วน skill สามนะครับผม skill สามเป็นอะไรที่แบบใช้ใน พี วี พี ได้ดีมากแล้วก็ใช้ในการฟาร์มได้ดีมากเหมือนกันนะครับผมเพราะว่านี่ครับดูครับผม โอ้มันเป็นการ burst damage ได้โคตรแรงนะครับผมเห็นไหมตายไปตัวหนึ่งแล้วแต่ถ้าเกิดทุกตัวมันโดนแบบเต็มๆก็ตายทุกตัวเลยนะครับผมแล้ว skill สองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมมันก็จะสร้างควันสีดำๆขึ้นมานะครับผมเพื่อทำการระเบิดนะครับผมแล้วมันจะ damage ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าควันสีดำจะหายไปหมดนั่นเองถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมถ้าเกิดคุณกด passive skill ของ Sarutobi นะครับผมหรือว่าตัว Z มันก็จะเรียกลิงออกมานะครับผมอ่า และยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมถ้าเกิดคุณกด Z อีกรอบหนึ่งนะครับผมมันก็จะเอากระบองมาแล้วเกิดคุณกด Q ครับ นี่มันก็จะเป็นการยืดกระบองไปนั่นเอง เออ ถ้าโดนนะถ้าโดนก็สร้าง damage ได้ดีนะครับผมมันก็เป็นอะไรที่ดีมากนะสำหรับคนที่มี Sarutobi ตั้งแต่ตอนต้นเกมนะครับผมแล้วมีแค่ skill หนึ่งนะครับผมวิธีการฟาร์มง่ายๆมากเลยครับผมให้คุณนะครับผมปีนต้นไม้ตรงนี้ล่อทุกตัวมานะครับผมล่อทุกตัวแล้วก็ปีนกำแพงนะครับผมและคือทุกตัวมันจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับคุณก็ skill หนึ่งไปเลยครับ ปล่อยไป skill หนึ่งปล่อยไปแล้วก็ตามด้วยธาตุอะไรก็ได้นะครับผมที่พวกคุณมีนั่นเอง โอเคเราไปต่อเจนไคที่สี่กันเลยเจนไคที่สี่นะครับผมตกเป็นของ Namikaze นั่นเองนะครับซึ่ง Namikaze นะเป็น เอาจริงนะมันมันไม่ใช่ตระกูลมันแค่วิชาแต่ก็ช่างมันเถอะครับผม ก็คือ Namikaze นะครับผม skill การฟาร์มมันมีเยอะมากเอาไว้หนีก็ได้นะครับแล้วก็มีโหมดให้คุณด้วยซึ่ง skill ที่จำเป็นกับ Namikaze นะครับผมก็คือ skill สองล้วนๆเลยเป็น skill ฟาร์มหมูได้ดีมากโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ skill ลงไปก่อนนะครับ นี่ skill มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้มากเลย เดี๋ยวผมหาเคสก่อนแล้วกันโอเคเรามาถึงที่ฟาร์มกันแล้วนะครับผมซึ่ง
โอ
Namikaze นะครับผมก็มีโหมดอีกเช่นเคยและคือโหมดนี่มีความเร็วที่สุดยอดมากเลยนะครับผมก็เร็วได้เยอะ ก็เร็วใช้ได้อยู่นะครับผมแล้วเกิดกด X นะครับผมหรือว่ากดหลบอะไรพวกนี้ก็จะเป็นการ warp นะครับผมแต่บางคนจะถามว่าทำไมกด X แล้วมันไม่ไปนะครับผมก็คือคุณต้องเดินก่อนนะครับแล้วก็กด X นะครับผมมันจะเป็นการ warp อย่างนี้ ใครที่เน้นความเท่ก็ใช้ได้มากเลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดคุณมีเอ่อจุสุที่เป็น เอ่อ Namikaze ลาเซนกันอะ Namikaze ลาเซนกันแล้วก็เป็นมีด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 อยู่ไหน มีดอยู่ไหนวะ มีดอยู่ไหนวะ มีดมินาโตะมีดมินาโตะมีดมินาโตะโอเค ถ้าเกิดคุณมีมีดมีดมินาโตะอย่างนี้นะครับผมบอกเลยเป็นการ combo ที่สุดยอดอย่างแรกเลยนะครับผมถ้าเกิด monster ยังไม่ทำอะไรคุณให้คุณกด skill แรกไปก่อนเลยครับ skill สองนะจะได้ตอนเลเวลประมาณสามร้อยกว่ามันจะเป็นการพุ่งไปนะครับผมแบบสามตัวและเมื่อออกมาเสร็จนะครับผมนี่มันจะตามเราแบบนี้ครับผมกด skill สามเพื่อทำให้พวกมัน slow นะครับผมทำ slow เสร็จแล้วก็วิ่งเข้าไปเตะ อ้าววิ่งเข้าไปเตะไม่ได้ <laughs> เข้าไปเตะไม่ได้ช่างมาเถอะแล้วก็อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็คือมันจะเป็นการแบบสแปมไปเรื่อยๆนะครับผมใครที่มี Namikaze ลาเซนกันก็ พุ่งไปแล้วก็เนี่ยปาสูงจากไปได้นะประมาณนี้เลย แล้วอีก skill หนึ่งนะครับผม passive ของ Namikaze นะครับผมกด Z โอ้กด Z ครับผม จะเป็นการ warp นะครับผม ถือว่าใช้ได้มากเลยนะ เอาไว้หนี <laughs> ใช่ เอาไว้หนี แล้วเกิดกดกันแล้วกด Q ล่ะมีไหมไม่มีนะครับผม ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผม อยู่ระยะไกลเดี๋ยวอยู่ระยะไกล warp เข้าไปเตะ ตูมสี่หมื่นเลยนะทุกคน ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้มากเลยสำหรับการฟาร์มหมู่นั่นเอง โอเค เราไปต่อที่เจนไคที่สามกันเลยดีกว่า เจนไคที่สามนะครับผมตกเป็นของ Iron Sand นะครับ ซึ่ง Iron Sand ก็เป็นทรายเหล็กนั่นแหละ เป็น skill ที่สุดยอดมากเลย แล้วก็มี skill Awake นะ หรือว่าการแปลงร่าง แต่เป็นตัว C นะครับผมก็คือคุณสามารถใช้กับโหมดสัตว์หางได้เลยนะครับ โอเค เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ซึ่ง Iron Sand บอกเลยว่ามันต่างจาก สอง อันที่แล้วนะครับผม เพราะว่า สอง อันที่แล้วมันมี skill ฟาร์มโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่า Iron Sand นั้นฟาร์มได้ทุก skill นั่นเอง ซึ่งเรามาเริ่มจาก skill แรกกันก่อนเลยนะครับผม แต่ผมขอเปิด Awake เลยแล้วกัน เราไม่ได้มารีวิวนี่ Awake นะผมก็จะเป็นการเอ่อทำมือพี่โตอย่างนี้นะครับผมถือว่าสุดยอดมากเลย ถ้าเกิดคุณได้มือมาแล้วนะบอกเลยเป็นการฟาร์มที่ดีมาก ก็คุณก็แค่อยู่ไกลๆแล้วก็ต่อยพวกมันไปอย่างเงี้ย คิดบล็อกไม่ถึงเหรอ เนี่ยก็ก็เหมือนซูซานโอเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยต่อยต่อยมันไปเรื่อยๆเนี่ยเออ แล้วถ้าเกิดคุณกด skill หนึ่งนะครับผมมันก็จะเป็นการสร้าง damage รัวๆอย่างนี้ ถือว่าใช้ได้มากเลย skill สองก็จะทำให้ศัตรู stun นะ นี่ทำให้ศัตรู stun นะถือว่าสุดยอดมากเลย skill สามก็ต่อด้วยเลยครับผม นี่เป็นหนามก็คือทุก skill อ่ะมันฟาร์มได้ดีหมดเลยนะ Iron Sand อ่ะ คือไม่ต้องมี Awake ก็ได้นะเอาจริง แล้ว stack อ่ะบวกเยอะด้วยท่านผู้ชม แล้วเกิดคุณกดเอ่อกันแล้วก็ตัว C ไม่มีนะครับผม กดซันแล้วก็ Q นะผมมันจะเป็นการเอามือไปตะครุบตะครุบนะครับผมกดกันและ Q อ่ะเอามือไปตะครุบนะ ซึ่ง skill ของ Iron Sand นี่มันฟาร์มได้ดีหมดเลยนะทุกคน ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครได้ก็เอามาใช้กันเลยนะครับ โอเค เราไปต่อที่เจนไคที่สองกันเลยดีกว่า โอเค เราก็ไปถึงเจนไคที่สองกันแล้วนะครับ อย่างที่ผมพูดไป ผมก็ไม่ได้จัดอันดับนะ แต่ว่ามาบอกว่า ห้า อันนี้มันก็ดีหมดเลยนะครับผม ต่อไปอันที่สองนะครับผม อันที่สองก็คือโฮชิงาคินะครับผม หรือว่าคิซาเมะเรานั่นเอง ซึ่งคิซาเมะนะครับผมมี skill การแปลงร่างด้วย บอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนะครับผม เป็นอยู่ตัว Z นั่นเอง ก็คือใช้คู่กับเนตได้ แต่แปลงร่างมันก็จะดึกดื๋ยดึกดื๋ยหน่อยนะ น่ารัก เห็นไหม ก็ skill นะครับผมที่ใช้ได้ดีเลยนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมเอาไว้เคลื่อนที่นั่นเอง นี่ skill หนึ่งเอาไว้เคลื่อนที่นะครับผม ส่วน skill สองนะนี่คือ the best เลยนะครับ the best ในการฟาร์มเลยนะครับ skill สองก็คือถ้าเกิดคุณกดนะใส่มันจะสร้างวงน้ำมานะครับผมแบบใหญ่ๆและคือเป็นการสร้าง damage แบบ double double รัวๆนะครับผมถือว่าสุดยอดมากเลย และยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมคุณยังสามารถกำลังประสานอินยูแล้วก็ passive ดีกว่า อ่ะ passive ของมันนะครับผมกดตัว Z ครับผม นี่ครับผมก็จะสร้างน้ำมาอย่างนี้นะ สร้างน้ำอย่างนี้ แล้วก็แล้วก็ยังไง อ๋อ แล้วก็ใช้ skill ในน้ำนี้แบบ แบบสุดยอดมากเลยอะทุกคน มันใช้ skill ในน้ำได้นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ คือโคชินากิผมก็ไม่เคยลองใช้นะ แต่ว่ามีน้องผมใน Discord นะครับเขาบอกว่าฟาร์มดีมากเลย ใครที่รู้วิธีการฟาร์มโคชินากิก็บอกได้เลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการฟาร์มของโคชินากินะครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย เราไปต่อที่เจนไคอันที่หนึ่งกันเลยดีกว่า เจนไคที่หนึ่งนะครับผม ตกเป็นของเซนจูนะ ก็ถือว่ามันมันเป็นเจนไคที่ฟาร์มดีมากเลยนะเซนจูแล้ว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 ชิโรชิโรกังเงมันมาอยู่ข้างหลังกูได้ไงวะเนี่ย เออช่างมันเถอะ ซึ่งเซนจูนะครับผม มันจะฟาร์มเลยตอนที่เรามี skill awake นั่นเองนะครับผม ซึ่ง skill ของมันแต่ละอัน มันเป็น skill ระยะไกลนะครับผมเกือบทั้งหมดเลยนะ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ skill สองนี่คือ skill the best ในการฟาร์มนะทำให้ monster สลบนะ แต่ skill สามนี่สิ มันทำอะไรไม่แทบจะไม่ได้เลยทุกคนนี่ดู นี่นะ สร้างไม้ขึ้นมาแล้วคือเอาจริงนะมันมันมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเออเอาจริงนะ ก็คือมันจะช่วยตอนเราตอน awake นี่ awake เป็นตัว C นะแล้วแล้วก็มีสองขั้นด้วยทุกคน นี่ขั้นแรกนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดเรากด C อีกรอบหนึ่งนะผมก็จะเรียกยักษ์ออกมานะ นี่ กดการ C ดิเออ การ C นะผมจะเรียกยักษ์ออกมานะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ต่อยไปเลย ต่อย เหยียบ แล้วก็ต่อยนะ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับผม ถ้าเกิดกด C นะครับผม แล้วก็กดเลขต่อนะครับผม ก็จะกลายเป็นโหมดเซียนนะครับนะประมาณนี้เลย ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ และ skill นี้นะครับผมมันจะเรียกเซนจูพันกรมาออกมานั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ได้มากเลยนะครับอ่า skill Q ก็ไม่มีนะ อืม สุดยอดมากเลย โอเค กดกันและกด Q เอ้ย กด E กด C นะครับผม กดกันและกด C นะ ก็จะเรียกเซนจูแบบนี้ออกมาแบบต่อยไปรัวๆแบบ มันสร้าง damage ได้แรงมากเลยนะสำหรับการฟาร์มนี่ถือว่าดีมากเลย แล้วก็วงกว้างด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมผิดพลาดการใดก็ขออภัยกันด้วยเลยนะครับ ใครที่ชอบกดไลค์ชอบกด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ผมคนนี้ด้วยเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นไรฝากติดตามชมกันด้วยเลยนะครับสำหรับวันนี้ see you ในเกม bye จ้า bye จ้า bye ครับผม yeah.
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。世界に打ちのめされて負ける意味を知った紅蓮の花よ。